อัปเดตอาการบาดเจ็บแฮมสตริงของเทพบิวภูริพลบุญสอนก่อนลุยศึกใหญ่ในเดือนตุลาคมนี้ โดยบิวภูริพลบุญสอนลมกดหนุ่มทีมชาติไทยวัย 16 ปี เผยอาการบาดเจ็บที่ติดตัวมาจากการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์โลกเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2565 หลังจากที่เทพบิวภูริพลบุญสอนนักกรีฑาดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านี้ลงแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลก 2022 รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี เมื่อเดือนสิงหาคมและทำลายสถิติประเภท 100 เมตรชาย รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีด้วยสถิติ 10.09 วินาที ก่อนจะได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงด้านขวาในการแข่งขันประเภท 4x100 เมตรชาย ก่อนหน้านี้บิวภูริพลบุญสอนได้รับการรักษาและกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้เปิดเผยอาการบาดเจ็บว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว ถ้านับเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ 90% ได้ จากนี้จะต้องรักษาต่ออีก เน้นการทำกายภาพบำบัดอีกสักประมาณ 1 สัปดาห์ ก่อนจะกลับมาซ้อมได้เต็มสตรีมอีกครั้ง โดยโปรแกรมการแข่งขันต่อไปจะเป็นรายการเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศคูเวต ซึ่งแข่งขันกันในวันที่ 13-16 ตุลาคมนี้ โดยบิวจะลงแข่งขันในประเภท 100 เมตร และ 200 เมตรชาย รวมถึงวิ่งผลัดต่างระยะ ส่วนตัวมองเป้าหมายว่าอยากติด 1 ใน 3 ให้ได้ในทุกๆรายการที่ลงแข่ง เพราะรายการนี้มีนักวิ่งหน้าใหม่ขึ้นมาหลายคน อยากให้ทุกๆคนได้เหรียญ สำหรับการฝึกซ้อมจากนี้ โดยโปรแกรมที่วางไว้มีติวเข้ม เพราะการไปแข่งขันในรายการนี้เป็นหนแรกของเจ้าตัวด้วย